I. My. Me. Mine.
อินเตอร์เดีย มันก็คู่ข้างหน้าเหมือนเลยฮะเหมือนอินเดีย นี่ อินเดียต้องดูนะสัญลักษณ์นะของอินเดียนี่ อ่า ลิ้นจี่จ๋า มาเพลงจินนี่จ๋านะฮะ ชุดแต่งกายก็ปีที่แล้วก็ชุดนี้แหละฮะ <laughs> จำได้เลย อ่า ปีที่แล้วเป็นรองแชมป์ก็ใส่ชุดชุดนี้แหละฮะ มาดูนะปีนี้จะได้แชมป์ไหม ต้องติดตามชม นี่นะสัญลักษณ์ของอินเตอร์เดีย นี่ ไอ้จ๋า ครูน้ำเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยนะไม่ดูทำไมเด็กเต้นเก่งจัง นี่คือความสามารถครับ การแสดงออกในสิ่งที่ดีนะฮะ การเคลื่อนไหวเข้ากับ เสียงเพลงนะฮะ ได้ทั้งร่างกายและจิตใจ ไอ้ยาแหมคุณสุชาติมองใหญ่อยากอยากมีผู้สาวสิคุณสุชาติ เอาในโลกเต็มที่เลยมีความสุข ไอ้ยา โอ้โหนะ กรรมการนะ หน้าบึ้งเลยฮะ สูสีกันจริงๆนะนักเรียนครับ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเออ นี่ฮะ คิดได้ยังไง ครูพักเลยงงเลย นี่ นี่กลับไปบ้านบอกคุณพ่อปวดเอวเหลือเกิน นี่ นี่คะแนนไหลมาเทมาคนนี้นี่ครับ สามจีนี่จับตาให้ดีนะฮะปสองเนี่ยฮะ ทับห้าทับหกทับเจ็ดเนี่ยโอ้เจ็ดก็มือดังให้กับนะสองทับหกนะครับ โอ้โห